ทางสถานทูตไทยในประเทศอิสราเอลก็ได้มีการประสานกับทาง รัฐบาลอิสราเอลตลอดเวลานะครับในการที่จะทำการช่วยเหลือ เพื่อนๆอีกสิบเอ็ดคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันทั้งสิบเก้ารายนะครับทางกระทรวงแรงงานเราได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปพบ ครอบครัวและญาติครบทั้งสิบเก้ารายเรียบร้อยแล้วมีข่าวออกมาว่ามีผู้เสียชีวิตยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนทางกระทรวงก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับว่าคนไทยเรามีเสียชีวิตหรือไม่ เรายังไม่ได้รับการยืนยันจากรัฐบาลอิสราเอลและไม่ได้รับการยืนยันจากเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศอิสราเอลผู้บาดเจ็บเราสามารถแจ้งได้ว่ามีกี่รายผู้ถูกจับเราสามารถบอกได้มีใครบ้าง สถานทูตไทยในประเทศอิสราเอลแล้วก็อัครราชทูตแรงงานไทยที่ประจำประเทศพร้อมด้วยอีกสิบสองบริษัทที่เป็นเอเจนซี่ที่ส่งแรงงานไทยไปทำงานในประเทศอิสราเอลเรามีการประสานกันอย่างใกล้ชิดซึ่งสิบสองเอเจนต์ตรงนั้นจะมีการลงแล้วก็อยู่ในพื้นที่แคมป์คนงานทุกๆแคมป์คนงาน ทั้ง สองหมื่นเก้าพัน กว่าคนอยู่ในที่ เกิดความวุ่นวายมีประมาณสัก ห้าพัน คนซึ่งนอกเหนือจากนั้นก็อยู่ในที่ปลอดภัยเบื้องต้นของการวางแผนเยียวยาตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเราก็มีการเข้าไป หารือแล้วก็มีการไปเยี่ยมเยียนในครอบครัวของทั้งแปดรายเรียบร้อยส่วนการเยียวยาตรงนี้เราก็จะทำการเยียวยาในลักษณะหนึ่งคนไปทำงานอยู่ใน ประกันตนหรือไม่ประกันตนเขาได้สิทธิ์ในเรื่องของประกันตนตรงนั้นส่วนแรงงานที่ไปทำงานเราก็จะให้ทางกรมจัดหาหามาตรการในการที่จะเยียวยาในเบื้องต้นให้ ส่วนสำหรับสิบเอ็ดคนที่ ถูกจับเป็นตัวประกันตรงนั้นเราก็ให้ห้าเสือแรงงานในแต่ละจังหวัดลงไป พบแล้วก็ให้กำลังใจเพราะขณะนี้เรายังไม่ทราบว่าถูกจับไว้ที่ไหนหรือเป็นอย่างไรก็เป็นกรมจัดหางานที่จะลงไปทำการ ดูแลเบื้องต้นทางการก็คงจะต้องรอให้ทางการอิสราเอลแจ้งมาว่าสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บจะได้เยียวยาเท่าไหร่ก็ขอ confirm อีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการยืนยันที่ชัดเจนจากรัฐบาลอิสราเอลเมื่อไหร่ที่ทางรัฐบาลอิสราเอลประกาศเปิดน่านฟ้า ทางกองทัพอากาศเราพร้อมที่จะ ส่งเครื่องบินไปรับผู้ที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับซึ่งถ้าหากว่า แรงงานคนไหนที่จะกลับมาสู่ประเทศไทยทางกระทรวงแรงงานเรานะครับเราก็ขอยืนยันว่าเมื่อท่านกลับมาสู่ประเทศไทยถ้าท่านจะกลับไปทำงานต่อในอิสราเอลกระทรวงแรงงานเราจะประสานกับทางรัฐบาลประสานไปทางบริษัทต่างๆที่ท่านได้เคยทำงานเมื่อเหตุการณ์สงบเราจะขอ ทางบริษัทต่างๆช่วยรับแรงงานเหล่านั้นกลับไปทำงานในตำแหน่งเดิมเราขอยืนยันว่าตรงนี้เราจะทำให้ได้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เหตุการณ์ที่มีการควบคุมตัวประกันเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้ว แล้วก็ได้มีการเข้าช่วยเหลือตัวประกันบางส่วนออกมาจากกิบุตที่ที่ได้โดนยึดไปจากของกลุ่มฮามาสนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังรอขอทราบรายละเอียดอยู่ว่ามีมีมีใครที่เป็นคนไทยบ้างนะครับ ที่ได้รับการช่วยเหลือตรงจุดนั้นครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดและวันที่แปดเนี่ยทางอิสราเอลคาดการณ์ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รายนะครับ แล้วก็สาหัสหนักถึง สามร้อยสิบสอง ราย มีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ราย และถูกเป็นจับตัวเป็นตัวประกันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับ
การที่พวกเราได้ลงไปพบกับครอบครัวนะครับของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกับผู้ที่ถูก รับจับเป็นตัวกันก็ขอเชิญรายงานมาเป็นรายจังหวัดเลยครับขอบคุณครับ
มีการเนี่ย เราจะไม่มีการประณาม ผู้ก่อเหตุ เรา concern เรื่องแรงงานของเราตามภาระหน้าที่ของเรา
ไป สองร้อยห้าสิบคนนี้มีคนไทยกี่คน
ณ ปัจจุบัน มีแรงงานไทยที่ถูกจับกุมตัวไป สิบเอ็ด รายครับ
ขณะนี้เรายังไม่สามารถยืนยันว่า ตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือออกมานี่มีคนไทยกี่คนใช่ไหมครับ
ยังครับผมยังไม่ได้รับรายงานครับกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
เราได้ไปพบกับญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่และภรรยา ครับเพื่อนำความห่วงใยของท่านไปแจ้งให้ทราบครบทุกราย
ก็ตอนนี้ลงพื้นที่เพื่ออ่าทั้งห้าเสือเพื่อ ไปเยี่ยมแรงงานนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของของหน่วยงานในกระทรวงแรงงาน กำลังเดินทางค่ะ
แรงงานไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลมีอยู่ในจังหวัดใดบ้างกี่คนนะครับและอยู่ในภาคอะไรบ้างก็ขอให้แจ้งไปทางแต่ละจังหวัด